ทุกคนคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง เราเป็นนายชีวิตของตัวเอง มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ มีความกล้าในการตัดสินใจ มีการวางแผน เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายและบรรลุในเป้าหมายนั้นได้ หากคุณทำมันสำเร็จ มีความตั้งใจ มีวินัย และทำอย่างสม่ำเสมอ ก็ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งความสำเร็จให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหนือคนอื่นได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮกันเรื่อยๆนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สาม ของ ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับสู่ความสำเร็จให้เหนือกว่าคนอื่น เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาจากหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ ที่เขียนโดยคุณไบรอัน เทรซี่ ใน part ที่สามนี้ก็จะมาเสนออีกเจ็ดเคล็ดลับสุดท้ายนะคะ เรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบห้า ฝึกฝนความมีวินัยในตนเองในทุกด้าน ถ้าจะมีคุณสมบัติสักอย่างที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต และกลายเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะมาด้วยตัวเองได้ คุณสมบัตินั้นคงหนีไม่พ้นการมีวินัยในตัวเอง ถ้าสามารถบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ควรทำ เมื่อถึงเวลาที่ควรทำ ไม่ว่าจะอยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม รับประกันได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน การจะมีวินัยในตนเองได้นั้น ต้องอาศัยการบังคับตัวเอง การควบคุมตัวเอง มีความรับผิดชอบในตัวเอง และสามารถในการกำหนดทิศทางให้ตัวเองได้ ความแตกต่างระหว่างผู้ประสบความสำเร็จกับผู้ที่ประสบความล้มเหลว คือผู้ที่ประสบความสำเร็จมีนิสัยในการทำสิ่งต่างๆ ที่ผู้ที่ประสบความล้มเหลวไม่ชอบทำ ผู้ประสบความสำเร็จจะลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ส่วนผู้ที่ประสบความล้มเหลวจะลงมือทำเพื่อลดความเครียด ผู้ประสบความสำเร็จจะทำในสิ่งที่ยาก สำคัญ และมีความจำเป็นที่จะต้องทำ แต่ผู้ที่ประสบความล้มเหลวชอบทำในสิ่งที่ง่าย สนุก และมอบความเพลิดเพลินให้ในทันที ทุกการกระทำเพื่อเสริมสร้างวินัยในตัวเอง มันก็จะดีกับตัวคุณเองมากขึ้น จะชอบ จะนับถือตัวเองมากกว่าเดิม และยิ่งฝึกฝนวินัยในตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีวินัยที่แข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับโอกาส สถานการณ์ และความท้าทายในชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้น ชีวิตคือบททดสอบ และบททดสอบในทุกเวลานั้นก็ต้องการประเมินว่าจะบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด และจะอดทนทำให้เสร็จสมบูรณ์ได้หรือไม่ มันเป็นการทดสอบว่าคุณจะจดจ่อกับสิ่งที่ต้องการ และจะจดจ่อกับจุดหมายที่ต้องการให้ไปถึงได้หรือไม่ เมื่อผ่านบททดสอบนี้ได้แล้ว จะก้าวไปข้างหน้าและก้าวไปอีกระดับหนึ่ง และตราบใดที่ผ่านการทดสอบไปเรื่อยๆ เท่ากับว่าคุณก็จะก้าวไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ และยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น ดังนั้นทุกความสำเร็จนั้นก็จะต้องอาศัยวินัยในตนเองอย่างมหาศาล ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบหก ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง ทุกคนมีศักยภาพพอที่จะเป็นอัจฉริยะได้ เพราะทุกคนมีความฉลาดเกินกว่าที่ตัวเองจะคาดคิดไว้เยอะทีเดียว มีความคิดสร้างสรรค์ มีพลังมหาศาล ที่ในบางครั้งคุณอาจไม่เคยดึงออกมาใช้เลย ความสามารถในการพัฒนาแนวคิดจะช่วยให้ประสบความสำเร็จนั้นได้ มันไม่มีขีดจำกัด ปัจจัยที่จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นั้นมันมีอยู่สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ เป้าหมายที่ปรารถนาอันแรงกล้า อย่างที่สองก็คือ ปัญหาที่เข้ามาอย่างเร่งด่วน และอย่างที่สามก็คือ คำถามที่ท้าทาย ยิ่งจดจ่ออยู่กับการบรรลุเป้าหมาย การแก้ปัญหา หรือการตอบคำถามยากๆเกี่ยวกับธุรกิจ หรือชีวิตการทำงานมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งฉลาดมากขึ้นเท่านั้น และสมองก็จะยิ่งทำงานได้ดีขึ้นในอนาคตอีกด้วย สามารถเพิ่มความฉลาดและ ไอ คิว ของตัวเองได้ ด้วยการบังคับตัวเองให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ตลอดทั้งวัน จงจำไว้ว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นคำที่พ้องกับความหมายที่ว่าการปรับปรุง ทุกครั้งที่คิดวิธีปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างในงานได้ โดยคิดวิธีที่ใหม่กว่า ดีกว่า เร็วกว่า ประหยัดกว่า หรือว่าง่ายกว่า เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์เดียวกัน นั่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ในขั้นที่สูงสุดแล้ว กิจกรรมที่จะช่วยให้พัฒนาสมอง ปลดล็อกความเป็นอัจฉริยะในตัวคุณนั่นก็คือ ให้คุณนำกระดาษเปล่ามาหนึ่งแผ่น ตรงส่วนหัวของกระดาษให้เขียนเป้าหมายที่สำคัญที่สุด หรือไม่ก็เป็นปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดลงไป โดยเขียนให้อยู่ในรูปประโยคคำถาม ตัวอย่างเช่น ทำอย่างไรเงินเดือนจึงจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ภายในหนึ่งปี สองปี หรือห้าปี จากนั้นก็ให้เขียนคำตอบที่แตกต่างกันให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบ ข้อ และให้เลือกคำตอบมาหนึ่งข้อและลงมือทำในทันที แล้วคุณจะรู้สึกทึ่งกับผลลัพธ์ที่ออกมา ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบเจ็ด คลุกคลีกับคนที่เหมาะสม ในชีวิตของคนเรานั้น ใน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จและความสุขที่ได้มา เป็นผลมาจากคุณภาพของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาขึ้น ยิ่งเรารู้จักคนในทางที่ดีมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น และก้าวหน้าได้เร็วขึ้นมากเท่านั้น และมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสำเร็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มอ้างอิง ซึ่งหมายถึงกลุ่มคนที่มีความคิด มีความรู้สึกร่วมกัน เป็นกลุ่มคนที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน และมีทัศนคติเดียวกัน มีพฤติกรรมคล้ายกัน มีค่านิยมและความเชื่อไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ ก็จงสุงสิงอยู่กับคนที่คิดบวก มองโลกในแง่ดี มีความสุข มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ในขณะเดียวกันก็ให้หลีกหนีจากคนที่มองโลกในแง่ร้าย ช่างติ ขี้บ่น ช่างนินทา ถ้าอยากบินอย่างนกอินทรี ก็อย่าเอาตัวไปคลุกคลีกับไก่งวง เศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง จะสร้างเครือข่ายอยู่ตลอดเวลา พวกเขาจะสมัครเป็นสมาชิกในสมาคมธุรกิจการค้า หรือสมาคมอุตสาหกรรมต่างๆ พวกเขาจะแนะนำตัวเองกับผู้คน แจกนามบัตร และบอกผู้คนเหล่านั้นว่า พวกเขาทำงานอะไร พวกเขาพยายามมองหาหนทางที่จะหยิบยื่นก่อนที่จะรับเสมอ วิธีที่ดีที่สุดในการสร้างเครือข่ายและสานสัมพันธ์ ก็คือการมองหาหนทางที่จะช่วยให้คนอื่นบรรลุเป้าหมายของพวกเขา ยิ่งให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนกลับมาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดมากขึ้นเท่านั้น ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบแปด ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในยุคสมัยนี้เป็นยุคที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในแง่ของการมีอายุที่ยืนยาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คนสมัยนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีอายุยืนยาวมากขึ้นกว่าคนสมัยก่อน ดังนั้นจึงควรตั้งเป้าหมายที่จะมีอายุอย่างน้อย แปดสิบ ปี จากนั้นจึงหันกลับมามองนิสัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพในปัจจุบัน แล้วถามตัวเองว่ารูปแบบในการใช้ชีวิตในปัจจุบันจะทำให้ร่างกายและการมีอายุยืนไปจนถึง แปดสิบ ปีนั้นทำได้หรือไม่ กุญแจสำคัญในการมีชีวิตยืนยาว มีสุขภาพดีและมีความสุขนั้นมีอยู่สามข้อดังนี้ ข้อแรกคือการมีน้ำหนักตัวที่พอดี จงตั้งเป้าไว้ว่าจะควบคุมน้ำหนักให้ได้ และรักษารูปร่างที่สมส่วน และมีร่างกายที่แข็งแรงไปอยู่ตลอดชีวิต ต่อมาข้อที่สอง การกินอาหารอย่างเหมาะสม ซึ่งกุญแจสำคัญในการกินอาหารอย่างเหมาะสมก็คือ การพยายามกินให้น้อยลง แต่กินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น และข้อที่สาม คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยจะต้องออกกำลังกายอย่างจริงจัง ให้ได้อย่างน้อย สองร้อย นาทีต่อสัปดาห์ หรือเฉลี่ยก็คือ สามสิบ นาทีต่อวัน ถ้าตั้งเป้าหมายทางการเงินเอาไว้ว่า จะต้องมีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท ก็ควรตั้งเป้าหมายทางด้านสุขภาพไว้ด้วยว่า จะต้องมีอายุที่ยืนยาวมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ด้วยเงินที่เราหามาได้ ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบเก้า ตัดสินใจให้เด็ดขาดและเน้นที่การลงมือทำ คุณสมบัติข้อหนึ่งของเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเอง คือพวกเขาคิดอย่างรอบคอบและตัดสินใจอย่างรวดเร็ว พวกเขาฝึกวินัยให้ตัวเองลงมือทำ และทำให้การตัดสินใจของตัวเองกลายเป็นจริงขึ้นมา พวกเขาลงมือทำอย่างฉับไว และมองหาข้อมูลที่สะท้อนกลับมาจากการกระทำของพวกเขาโดยเร็ว ถ้าพบว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาด ก็จะรีบแก้ไขและลองใช้วิธีอื่นแทน กุญแจสำคัญที่จะไปสู่ชัยชนะนั่นก็คือการลองทำ ผู้ประสบความสำเร็จจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด และลองทำสิ่งต่างๆมากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า กฎของความน่าจะเป็นระบุไว้ว่า ถ้าลองใช้วิธีการที่หลากหลายเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ก็ย่อมจะมีแนวโน้มที่จะพบหนทางที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม และในท้ายที่สุดเมื่อตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและเน้นการลงมือทำ นั่นเท่ากับว่าคุณได้ประสบความสำเร็จไปในชีวิตแล้ว และในแต่ละวันจะทำงานเสร็จได้มากกว่าคนอื่น จะก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่าผู้คนรอบข้าง จะดึงดูดพลังงาน ความกระตือรือร้น และแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ในตัวออกมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะเพิ่มเติมความสุขและความเบิกบานให้กับชีวิต แล้วพลังบวกดังกล่าวก็จะผลักดันไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ ยี่สิบ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวกลายเป็นทางเลือก การกลัวความล้มเหลวนับเป็นอุปสรรคขวากหนามที่สำคัญที่สุดที่จะขัดขวางความสำเร็จในชีวิตของคนเรา ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวมีจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และมีความมุ่งมั่นมากขึ้น แต่ปัญหามันอยู่ที่ความกลัวในความล้มเหลว หรือการคาดการณ์ว่าเราจะล้มเหลวต่างหาก เพราะมันสามารถทำให้ความคิดและกิจกรรมต่างๆต้องสะดุดหรือหยุดลงไป มันฉุดรั้งไว้ไม่ให้เรามีความพยายามในสิ่งที่ควรทำเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ จงกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า เศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเองไม่ใช่นักพนัน พวกเขาเลือกที่จะเสี่ยงหลังจากที่ผ่านการไตร่ตรองแล้วว่าทิศทางที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย เพื่อแลกกับรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่า อันที่จริงแล้วทัศนคติในเรื่องของการกล้าเสี่ยง น่าจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดว่าคุณพร้อมที่จะร่ำรวยหรือยัง เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยง ให้ถามตัวเองว่าถ้าลุยไปข้างหน้า สิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไร แต่ก็จะเหมือนกับที่เศรษฐีน้ำมันระดับพันล้านที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเองได้กล่าวไว้ว่า ควรทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม ทุกคนต่างก็กลัวความล้มเหลวเหมือนกันหมด ทุกคนต่างก็กลัวการสูญเสียและความยากจน กลัวการผิดพลาด กลัวการถอยหลัง แต่เศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง คือคนที่ตั้งใจเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างมีสติ และลงมือทำ แม้ว่ามันจะมีความกลัวก็ตาม ตลอดทั้งชีวิตของคุณ จงเปลี่ยนการทำในสิ่งที่คุณกลัวให้กลายเป็นนิสัยติดตัว ถ้าคุณทำในสิ่งที่ตัวเองกลัว ความกลัวนั้นก็จะสูญสิ้นไปอย่างแน่นอน เมื่อแสดงความกล้าหาญออกมา พลังที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็จะปรากฏขึ้นมาช่วยเหลือทุกครั้งที่เราแสดงความกล้าหาญ ความกล้าหาญและขีดความสามารถในการแสดงความกล้าหาญในอนาคต มันก็ยิ่งจะเพิ่มพูนขึ้น สุดท้าย คุณก็จะก้าวไปสู่จุดที่ไม่เคยเกรงกลัวต่อสิ่งใดอีกต่อไป ดังนั้น หน้าที่คือ เราต้องผูกมัดตัวเองว่า เราจะต้องก้าวขึ้นมามีฐานะที่มั่งคั่งให้ได้ ต้องตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวเอง เขียนมันลงไปในกระดาษ แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นทุกวัน ที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราเจอปัญหา เจออุปสรรค หรือความยุ่งยากต่างๆ อย่าลืมเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ความล้มเหลวไม่ใช่ทางเลือก นี่คือทัศนคติที่รับประกันความสำเร็จในระยะยาวที่ดีกว่าสิ่งใด และเคล็ดลับความสำเร็จสุดท้าย เคล็ดลับความสำเร็จที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านบททดสอบความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามคือคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของมนุษย์เรา มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของมนุษย์ที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญชนิดที่ขาดไม่ได้ มันมีความจำเป็นต่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งมวล ความกล้าหาญที่จะยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคและความผิดหวัง คุณสมบัติที่มีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดในการที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือความเพียรพยายาม ซึ่งมันสามารถบอกได้ว่าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหน และจะประสบความสำเร็จได้เพียงใด จงจำไว้ว่า หากต้องการประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ จะต้องผ่านบททดสอบความเพียรพยายามไปให้ได้ บ่อยครั้งบททดสอบเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เมื่อใดก็ตามที่เผชิญกับความยุ่งยากอย่างที่คาดไม่ถึง อุปสรรค ความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือสถานการณ์วิกฤตในชีวิต นั่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังเผชิญกับบททดสอบของความเพียรพยายาม และนี่คือโอกาสที่คุณจะแสดงให้ตัวเองและคนรอบข้างได้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ ยิ่งมีเป้าหมายที่ต้องการไปให้ถึงมากเท่าไหร่ มีความฝันใหญ่โตมากแค่ไหน และมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ตัวเองได้มากเพียงใด คุณก็ต้องยิ่งเผชิญกับปัญหาอุปสรรคมากขึ้นเท่านั้น ปัจจัยเดียวที่จะสามารถควบคุมได้นั่นก็คือ วิธีที่ตอบสนองต่อความยุ่งยากและอุปสรรค ทุกครั้งที่ตอบสนองในทางที่ดีและสร้างสรรค์ คุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งและเก่งขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งมีความเชี่ยวชาญในการรับมือในการแก้ปัญหานั้นได้ดีขึ้น ไม่ว่าอะไรที่จะโหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิต ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องมาถึงจุดหนึ่งของชีวิต และไม่ว่าอะไรก็ไม่อาจจะหยุดยั้งได้ มันจะกลายเป็นเหมือนพลังงานจากธรรมชาติที่ไม่มีอะไรมาต้านทานได้ จะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุด เพียงแค่คุณผ่านบททดสอบด้วยความเพียรพยายาม ก็ครบแล้วใน part ที่สามของ ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับสู่ความสำเร็จให้เหนือกว่าคนอื่น จากหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ของคุณไบรอัน เทซี่นะคะ กิ๊บเก๋ก็จะขอทบทวนเคล็ดลับความสำเร็จใน อี พี นี้นะคะ เริ่มกันที่เคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบห้า ฝึกฝนการมีวินัยในตนเองในทุกด้าน ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบหก ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในตัว เคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบเจ็ด คลุกคลีกับคนที่เหมาะสม เคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบแปด ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี เคล็ดลับความสำเร็จที่ สิบเก้า ตัดสินใจให้เด็ดขาดและเน้นที่การลงมือทำ ต่อมาเคล็ดลับความสำเร็จที่ ยี่สิบ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวกลายเป็นทางเลือก และเคล็ดลับสุดท้าย เคล็ดลับความสำเร็จที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านบททดสอบให้ได้ด้วยความเพียรพยายาม หากคุณผู้ฟังสนใจเคล็ดลับความสำเร็จข้อไหน กิ๊บเก๋ก็จะแปะ time stamp ไว้ และเขียนหัวข้อในความสำเร็จของข้อต่างๆนะคะ คุณผู้ฟังคะ ความสำเร็จเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้ เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออก และลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก เมื่อนำเคล็ดลับที่เพิ่งเรียนรู้ไปปฏิบัติ ก็จะก้าวขึ้นไปเป็นบุคคลแถวหน้า และจะมีข้อได้เปรียบมากกว่าคนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้ลงมือทำแบบเรา ข้อได้เปรียบนี้ก็จะทำให้เราเป็นผู้ชนะไปตลอดทั้งชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือชีวิตการทำงาน ถ้าเราได้ทำในสิ่งเดียวกับที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จทำอย่างต่อเนื่อง และไม่มีความย่อท้อ ก็ไม่มีสิ่งใดในโลกมาหยุดยั้งไม่ให้เราประสบความสำเร็จได้ ทุกคนคือผู้กำหนดโชคชะตาของตัวเอง จงจำไว้ว่าทุกคนเก่งและดีกว่า เป็นมนุษย์ที่น่าทึ่ง มีพรสวรรค์และมีความสามารถมากกว่าที่เราคิด มีศักยภาพที่จะทำให้สิ่งที่น่าอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นได้กับชีวิตของเรา และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ คือการกล้าที่จะทำความฝันให้ยิ่งใหญ่นั้นเป็นจริงได้ การตัดสินใจที่แน่วแน่ว่าเราต้องการอะไร แล้ววางแผนลงมือทำเพื่อให้บรรลุสิ่งนั้นมาได้ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งเรา และความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากคุณผู้ฟังสนใจหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ กิ๊บเก๋ก็จะแปะลิงก์ของหนังสือเล่มนี้ไว้นะคะ คุณผู้ฟังคะ การอ่านคือจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ แนวคิดต่างๆจากหนังสือเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดในการใช้ชีวิตทางด้านการเงิน ความสัมพันธ์ แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้น คือการนำไปลงมือทำ เปลี่ยนแนวคิด ปรับ mindset ของเรา แล้วความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกับ Kibkaesayhi ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ